เผยข้อมูล Redmi เก้า จ่ออัปเกรดด้วยชิป Helio G แปดสิบ เน้นเล่นเกมให้กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยข้อมูล Redmi เก้า จ่ออัปเกรดด้วยชิป Helio G แปดสิบ เน้นเล่นเกมให้กล้องหลัง สี่ ตัว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีการเผยข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า ที่เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นอัปเกรดจากตระกูลสุดคุ้มของทาง Redmi นั่นเองครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยซิปเตอร์จาก Twitter ได้เปิดเผยข้อมูลฟีเจอร์เด่นของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า ออกมาตามนี้ครับ ใช้ชิปรุ่นใหม่จากทาง MediaTek อย่าง Helio G แปดสิบ ที่พัฒนามาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เลนส์วาย แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโคร ห้า ล้านพิกเซล และเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซลครับ มีให้เลือกอย่างน้อย สอง สีคือ สีม่วงและสีเขียวครับ นอกจากนี้ยังมีการเผยภาพตัวเครื่องสมาร์ทโฟนปริศนา ที่คาดว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า ออกมาด้วยครับ ที่มีกล้องหลังตรงกลาง สาม ตัว และอีกหนึ่งตัวที่ด้านขวาถัดลงมา มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนบอดี้สีเขียวและสีม่วงครับ ถ้าข้อมูลที่เผยมานี้เป็นจริง ก็ถือว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า อัปเกรดขึ้นมามากพอสมควรเลยนะครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า จะมีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เท่ากับรุ่น Redmi แปด นั่นเอง แต่ในตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi เก้า เผยออกมานะครับ แฟนๆ Redmi คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ